เดี๋ยว อย่าไปเล่นดิ อีตาย เหลือแต่มึงตัวเดียวเดียวที่เฝ้าบ้าน อย่าไปเที่ยวแหลง อยู่แต่บนดนได้เปรมาปีน สู้ใครก็ไม่ได้ ไม่มีหมี ถ้าใครจำหมีไม่ได้ เดี๋ยวก็ขึ้นรูปให้เลยนะ ตามนั้นเนี่ย ตามนั้นเลย <laughs> ไป เดินเล่น มิ้นก็เปลือ มึงก็หมาที่เราเลี้ยงเนี่ย ใช่ไหม แต่เด็กขึ้นมานอนตึงนี้เนี่ย อยู่ขึ้นมานอนไม่ได้อะดิ <laughs> ไป เดินนะ เดินแก นี่ปอ มา หมีตายตึงอันเนี่ย ฝังไว้ ฝังไว้เลย แกแต่เปลือกแล้วก้อนไอ้นี่ ว่าบ้านดีว่านี่นะ นอนดิ นอนเร็ว นั่งเร็ว อุ้ย อุ้ย เจ็บ เจ็บ เล็บมึงยาว โอเค ไปละ